ใช้จริงจ้ะ ขอบตาดำเห็นไหม ทีมงาน อันนี้ใช้จริงนะจ๊ะ นี่ออกมา แล้วก็นี่ใช้จริงๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน แล้วก็ใช้ดี นี่นี่คือผมที่ได้นะคะ หลังจากสระไดเรียบร้อย โอ้แขนใหญ่ <laughs> หลังจากสระไดเรียบร้อยนี่ผมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือผมทำสีกัดมาประมาณสี่รอบนะคะ กัดขาวแล้วก็ทำสีใส่ลงไปแล้วสีมันลอกออกหมดแล้ว ดูทุกคนดู มองไม่เห็นหรอก มองเห็นไหมไม่รู้ แต่ว่ามันไม่แตกปลายนะทุกคน นี่ ดูค่ะ เห็นไหม ไม่เห็นแหละ <laughs> แต่ก็คือแบบมันไม่แตกปลายอะแต่ว่าไม่ได้ไดจนมันแบบแห้งสนิทอะไรอย่างนี้นะ นี่คือผมที่แบบว่าทำสีนะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะ ใช้ตัวนี้จริงๆ ใช้ตลอด นี่ดู เหลือแค่นี้แล้ว แล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้แต่ว่าใช้เวลาแบบออกไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยแล้วมันหอมหอมมากหอมแบบ <laughs> หอมจริงๆหอมแบบแบบอยากดมผมตัวเองเล่นอะเวลาไปไหนมาไหนแต่หอมจริงๆทุกคนไปหามาสอยกันค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ ถ้าสนใจทักมาแต่ว่าก็ แค่นี้นะคะ นี่คือเคล็ดลับในการดูแลผมของเบนนะคะ ผมยาวไหม นี่ผมสั้น นี่ผมยาว นี่ผมรักคุณ <laughs>